ยอดขายตก มีใครบอกผมได้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้น
ก็โฆษณามันห่วยอะครับ
ก็สินค้ามันไม่โดดเด่นนะคะ
ตั้งราคามาได้ไงเนี่ย แพงขนาดนี้ใครจะซื้อ
แล้วเซลล์อ่ะวันๆทำอะไรบ้างอ่ะดีแต่งตัวอยู่นั่นเดินไปเดินมา
อ้าวพูดงี้ได้ไงอ่ะแล้วว่ามันทำอะไรอยู่นั่งออฟฟิศสบายๆทำอะไร
สมองคิดงานนี่สิฉันก็ไปหา
ยกมือขึ้น วางมือลง แล้วหลับตา
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สมาธิ ปลุกสติ ปัญญาเกิด ใช้สติ ดำเนินชีวิต